สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมินหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คน
ครับผม
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
ก็พยาพาคนโกสุริโยบันทามีแต่ตะโกไปหนาโกไปหนาอีหลีพี่น้อง
เป็นจังไดกินข้าวแลงแล้วพญาคำผาน
เพิ่นว่ากินข้าวแล้งแล้วเหลืออันหนึงแดงๆพี่น้องเพิ่นว่า
อีหยังล่ะ
ทุกอย่างให้ปากกำกินมันหมกกันบ่กินหมกมันปากประดำปานนี้
อืม ป้าถึงโถเว้าเรื่องเฮ็ดแนวกินเว้าเรื่องแนวกินแล้วพญาคำผานมื้อแลงกินข้าวกับหยังวางมื้อแลงนี่กินข้าวกับหยังเอา
มื้อแรกนี่ต้มไก่
วางมื้อแลงนี่ต้มไก่
แม่นข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
เออแล้วก็ผัดกะเพรา
อืม
อืม
ผู้ใดเป็นเชฟพญาผาน
เหมือนเดิม
ผู้ใดล่ะ
คอยเบิดปี
เชฟผานมาสั่นเถอะเอาล่าสุดเกิดอิหยังขึ้นหลังเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแอดมินน้อยไปเห็นคลิปนี้ที่พ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจเรียกว่าโอ้โหหลายๆคนในคลิปพญาผานเป็นตาแสบค่ะคนเห็นแนวกินแหม่แต่ว่าบ่แม่นว่าแนวกินเป็นตาแสบเลยเสียงหัวเราะนั่นแหมคือเป็นตาแสบแห้งแท้บ่ว่าสิเป็นแม่บีน้องอุ๋งอิงอ่าพี่แองจี้แม่หน่อยเสียงหัวเป็นตาแสบกว่าหมู่แม่นผู้ใดหูบ่
อืม อืม บัก อืม เออ อืม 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 เสียนอน
เสียนนท์ <laughs> เสียนนท์พี่น้องนั่นก็คือเชฟกระทะเกือบห้างบายพ่อเอกน้องครูวสันเถาะมีการทำอาหารหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละแต่ว่าลีลาสเต็ปการเฮ็ดอาหารของพ่อเอกเปลี่ยนไปพยผาน
เออ อืม ครับ
ปกติแล้วเพิ่นสิแบบเป็นเคียมๆเฮ็ดค่อยๆจังซี่แหมอ่าแล้วก็บอก
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับมื้อนี้มีเมนูอีหยังครับเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่เว้าค่อยๆอ้าปากหน่อยๆว่าซั่นเถาะ
ครับ
แต่บัดที่นี่เรียกว่าสำหรับพ่อเอกโอ้ยพยคำผานสมกับว่าเพิ่นอยู่ใกล้กับเจ้าพ่อคอนเทนต์อีหลี
อืม
เรียกว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวเลยไปแล้วตอนนี้สำหรับพ่อเอกแม่นบ่
ขนาดบอสโจนี่ยังย่อมเนาะ
แม่นบ่
เออ
จังไหนจังว่าบอสโจยอม
โอ้ยหลังจากที่ว่ากันว่าพ่อเอกตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์แล้วเด้เอออันใดนี่เราคิดคอนเทนต์ออกมานี่คนเขาไปเบิ่งข้าวเดียวพี่น้องเสือบ่นี่กดเยี่ยมมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย กว่าครั้งเลย
ข่อยมักทาอันทาซิดแนวกินไหม
อืม
ทาซิดผักใส่หม้อไหมซิดผักใส่หม้อแล้วก็อันโยนตะกร้าถิ่มจังซี่
อืมคือว่าบ่ได้กินเพราะปานใดดอก
เอา เอาแนวใด
เฮียถิ่ม
เฮียหลายกว่าซั่นเถาะ
แม่น
ปกติแล้วเฮาสิพอตั้งแต่อ่าเชฟกระทะห่างแม่นบ่ไผคำผานบาดที่นี่มาเจอพ่อเอกเชฟกระทะเกือบห่างว่าซั่นเถาะ
อืม ครับ
อ้าวเป็นจังไดพี่น้องกินได้คือกินบ่ได้ก็ต้องเบิ่งอีกเทื่อนึงต้องถามต้องถามลูกสาวแล้วว่ากินได้บ่
อืม พูดนะ บอสโจว่าคิดฮอดเด้เพิ่นว่า
อ่าบอสโจเห็นคลิปนี้เขามาคอมเมนต์คิดฮอดเดเสื้อบ่พยาผาน
ฮะ
คลิปนี้เพิ่งจะปล่อยออกมาสิบกว่านาทีเท่านั้นเอง
เออ
อ่าแต่ว่ายอดวิว หมื่นห้าพัน ไปแล้ว
ครับ
สิบกว่านาที หมื่นห้าพัน พยาคำผานโอ้โห
เอฟ ซีแฟนคลับหลายๆคนบอกว่าบอสโจนี่ต้องมาเจอกับเจ้าพ่อคอนเทนต์
ค่ะ แม่นบ่
คนใหม่เอกหนองคู
นั่น
อืมเป็นจั่งใดครับ
อืมต้องมาเจอกับเจ้าพ่อคอนเทนต์เอกน้องครูและบอส
อืม แต่ว่าเห็นจังซี่ก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะก็คือตั้งแต่กี้อันพ่อเอกเป็นคนเงียบๆขรึมๆ
แนวใดพยาผาน อืม อืม
เออเจอคอมเมนต์เจออิหยังด้านลบจังซี่เพิ่นก็สิเก็บกดอยู่ผู้เดียว
อืม
เออแต่ว่าหลังๆมานี่เพิ่นก็เริ่ม ว่ายังไงว่าปล่อยว่างเออ
มีคอนอ่ามีคอนมีคอนเทนต์อันนั้นอันนี้
มีอันนั้นม่วนอันนี้ม่วนมาเฮ็ดมาให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็คลายเครียดไปแม่นบ่ล่ะเออลูกสาวก็ยิ้มกับหัวนัวหัวม่วนแต่ตอนบัดนี้
อืม
และหลังเวทีก็คึกคืน
อืม
อืมถือว่าเป็นสิ่งดี
เรียกว่าหลายๆคนมีแต่มีแต่ความสุขเขามาเบิ่งคลิปแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นเฉพาะ
ๆอืม
เอฟ ซี แฟนคลับที่เบิ่งแล้วมีความสุขเฮาเบิ่งในคลิปจังซี่หลายๆคนมีความสุขน้องอุ๋งอิ๋งพี่แองจี้แม่หน่อยจังซี่แหม
อืม
อ่าเป็นจังได๋พะยังผาน
อืม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับครอบครัวของพ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ครับ อืม
แม่นบ่เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้พ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันทำอาหารถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่บ้านตัวเองแม่นบ่ล่ะทุกสถานที่ขอให้อ่าจังได๋ล่ะพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็มีความเข้าอกเข้าใจกันนั่นล่ะมันก็อบอุ่นคือเก่าพะยังคำผาน่
ครับ แม นซ้ำอยู่บ้านนี่ล่ะ
แม่นบ่อืมซ้ำอยู่บ้านคือเก่า
อืม อืมอยู่ในเต็นท์กับซ้ำบ้านนี่ล่ะพี่น้อง
สุขอยู่ที่ใจนี่ล่ะเพิ่นว่าความสุขมันอยู่ที่ใจบ่ต้องไปหาอีหยังหม้องอื่นหม้องไกลดอกพะยังผานขอแค่ใจเราสุขจังซี่แหม
อืม พร้อมหน้าเฮียงตาเตี้ย
มันก็มีความสุขแล้วอืมเป็นจังไดเรียกว่าเจ้าพ่อคอนเทนต์คนใหม่พ่อเอกน้องคูเสียงหัวรอของเสียนนท์แหมพะยังคำผาน
อืม ครับ
ข่อยอ่อนซ่อนเป็นตาแสบ
โอ้ย
เสียงหัวเป็นตาแสบ
ก็จำปนโลดเปียงกันหน่อย
จำปนโหลดแม่นบ่
เออ
อ้าวเฮาสิเห็นว่าตอนนี้สำหรับอ่าบ่ว่าสิเป็นบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆคน เสียนนท์จังซี่แม่นบ่เงาะน้อยเพชรบ้านแพงอีกหลายๆคนบอสโจอ่าพ่อเอกจังซี่ก็ถือเราเป็นบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปโลดพอเราไปสู่มือได้เพียงคำผานถึงแม้จะไม่ใช่ศิลปินก็ตามเนาะ
อืม อืม แม่นบ่ อืม
สิเห็นว่าแต่ละคนมีคอนเทนต์ออกมาขนาดพออาชิตะเพียงคำผานขนาดพออาชิตะชุมแพก็ยังเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์เด้แม่นบ่ผู้ใดอยู่ใกล้กับอ่าบอสโจเนาะก็สิเห็นเฮาสิเห็นเพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์อันนั้นอันนี้ออกมาจังซี่แหม
แม่นบ่ เออ ครับ
มีการเต้นมีท่านั้นท่านี้ออกมานี่ล่ะเพิ่นว่าอยู่ใกล้คนแบบใดเราก็จะได้รับพลังงานแบบนั้นแม่นบ่อยู่ใกล้คนคิดบวกเฮาก็สิได้รับแต่พลังบวกว่าซั่นเถาะ
อืม แม่นครับผม
เอ้า
อืม
หาหยังล่ะเดี๋ยวนี้
โอ้ย
อีหยัง
เมื่อย
เมื่อยหยัง
สุยปีดสุยปืดอยู่นี่นะ
เอาอีหยังซุยปิดซุยเปิด
โอ้ยอืมไปเที่ยวต่างประเทศมานี่
อืมหมานบ่ล่ะพ่อใหญ่ผาน
โอ้ยหมานจังใด
อืม
ไปทางเหงียนกับพุ่นแล้ว
อืม
ออกยังกับหกสามสองห้าพะนะเออ
อืม เจ้าซื้อหยังหั่น
สองหก
สองหก
เออ
ออกหกสาม
เออสองหกหกสอง
สองหกหกสอง
เออออกหกสาม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ไปอั่นไปจุดธูป
อืม
ได้ตัวใดมากกว่า เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่งคอมเมนต์เขามาถามอยู่
เจ็ดสองหก
เจ็ดสองหก
แม่น
เจ็ดสองหก
เวียดนามออกหกสามกับสองห้าพี่น้อง
อื ม
ยังประทันพอมาซ้ำเล่าว
อืม
ออกหกหนึ่ง
ออกหกหนึ่งซุยไปซุยเปิดเอาจังสันลาถึงดูไลเพิ่นก็สิว่าเป็นปอบพะเยผ้าน
โอ้ โอ ยปอบกับปอบรถไทยกูเป็นห้าคอมแล้วกูอยากเธอ
เอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวแลงแล้วก็มาเว้านัวหัวม่วนกับ
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับม่วนบ่บุพะเยผาน
อืม
ม่วนบ่บุเอาหลายๆคนก็อ่ากินข้าวแลงแล้วเสือว่าก็บ่ได้อันนี้ดอกพะเยผาน
อืม
มาเบิ่งคลิปลูกสาว
ครับ
บางคนบอกว่าเบิ่งฮอดตีสอง
อืม
อืมตีหนึ่งตีสองผู้เฒ่าผู้แก่จังสิบ่หลับบ่นอน แต่ว่าใครอยู่ดอกพญาผานเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นนอนสองสามชั่วโมงเพิ่นก็อิ่มแล้ว
ครับ ติ
อืม
โอ้ย
แต่ว่าเฮานี่แหมเฮานี่แหมพญาผาน
ข่อยบ่ทันเฒ่า
ข้อยบ่ทันเฒ่า
แม่ข่อยนอนสอดแจ้งคุมื้อเลยพี่น้อง
แม่นบ่
เออเจ้าน้อยนี่ข่อยก็หนีไปนอน
แม่นบ่
เอออีหลี เออ แล้วอัน เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นรับชมทางใดแน่เพราะมันนอนหลับเบิดแล้วบ่ปานนี้
โอ้ยเพิ่นบ่นอนง่ายเด้
ผู้ใดนอนกันผู้ใดนอนเพิ่นน่ะผู้ใดอยู่ทางใดคอมเมนต์มาบอกมาจากันแหน่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ถือว่าเอาเอาแบบคลายเครียดมาโสเล อืมโสเลสไตล์บ้านๆอืม
คือว่าเบิ่งคลิปนี้แล้วเฮามีความสุขเบิ่งแล้วเฮาก็ยิ้มไปนำหัวไปพร้อมจังซี่แหมคือจังพี่แองจี้จังสิเห็นบ่ปานคนนิ่งสวงลาวพญาผาน
อืม ครับ
หัวจนว่าได้กุมท้องพุ่นเด้
อืม แม่น
อืมไข้เปียงบ่เหี่ยวแตก
อัน อัน อันนี้ซะก่อนเบิ่งคลิปคลายเครียดไปเรื่อยๆ
อืม
เออเสีย
อาหารสิได้ย่อย อาหารสิได้ย่อย
แม่น เสียว่าอีก สองสามมื้ออาจสิมีดราม่าก็ได้ ดราม่าในไสก็บ่รู้ล่ะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะมี
อืม บ่
แว่วๆมา
อืมอย่าดราม่าเถาะ
หึแม่นข่อยก็บ่มักคือกันดราม่าแหม
อย่าดราม่า
อืมแต่ว่าข่อยได้ยินแว่วๆมาแล้วล่ะข่อยย้านมีอันใดอันหนึ่งขึ้นมาอีกอยู่
โอ้
อืมแต่สิวงใดข่อยก็บ่ฮู้เด้อแต่ว่าคิดว่าสิมีดราม่ามาอยู่
แม่นบ่
ไวๆนี่ล่ะแม่นสองสามมื้อ
อัน เอฟซีแฟนคลับกันอย่าส่งดราม่ามาให้แอดมินหน่อยเลยเด้อพี่น้องแอดมินหน่อยเว้ายากอีหลีดราม่านี่
อืม แต่ส่ำนี้เพิ่นก็ซังข่อยผู้แฮงแล้วติ
เอาเบิ่งคลิปม่วนๆเนาะพี่น้องเนาะก็รอติดตามต่อไป
อืม อืม
อ่าสิมีข่าวหยังมาอีกบ่
เดี๋ยวสิมีงานใหญ่มาบอกพี่บอกน้องอยู่
หืม
วันที่สิบห้าพฤษภางานของเก๋ใหญ่ทางชัยภูมิ
อ๋อ
เจร่ำไพ่
อืมอืมอืม
อืมอืมอืมนั่นล่ะเดี๋ยวสิจังสิใกล้ๆมือก็จังสิมาหาโลโปข่าว แต่ว่าสำหรับ
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ทางอำเภออาสามารถอ่าจังหวัดร้อยเอ็ดผู้ใดอยากมาฟังลำซิ่งมาหากับลำซิ่งนำกันกับมาเด้อพี่น้องเด้อสิบสองกุมภา
อืม
ที่วัดพระธาตุพุทธวงศ์
อืม
ปีนี้พระจัดใหญ่พี่น้องจัดแบบซอฟต์พาวเวอร์จัดแบบซอฟต์
เอา เอาแบบประถมประถมแม่นบ่
แมน อืม
ใจแบบ <laughs> ใจแบบซอฟๆเอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังสิมาบอกการบอกงานสำหรับที่วัดพระธาตุพุทธวงศ์อีกรอบหนึ่งปีนี้เป็นหมอลำซิ่งเห็นหลายๆคน
จัดแบบซอฟต์ๆอืม อืม
ถามข่าวแอดถามข่าวมานำแอดมินหน่อยปีนี้เพิ่นได้อีหยังงานเพิ่นได้อีหยังงานเป็นหมอลำซิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าปีนี้ถือว่าเฮาจัดแบบบ่อ่าบ่บ่บ่ใหญ่คือปีที่แล้วอืมเอาแบบธรรมดาธรรมดาว่าซั่นเถาะเพราะ
อืม ครับ อืม ธรรมดาไปสักก้อนให้มันครบสามปีซื่อๆดอก
ปีที่แล้วนี่ปีที่แล้วนี่คือว่าหลายๆคนบอกสะบักสะบอมพ่อใหญ่ผานเตรียมงานโดนโพดว่าซั่นเถาะ
อืม ข่อยบ่ได้เบิ่งฮอดหมอลำพี่น้องเสียบ่
บ่ได้เบิ่งหมอลำ
ข่อยบ่เห็นฮอดลูกสาว จ้างมาเบิ่งคักๆข่อยบ่เห็นฮอดลูกสาว
บ่บ่ได้ถ่ายฮอดรูปนำแม่นบ่
ข่อยนอนหลับก่อรอยังว่าข่อยเมื่อยเตรียมงานมาเป็นเดือนเนาะพี่น้อง
อืม
งานไง
เดือนกว่าเกือบสองเดือน
อืมเมียนของอีกต่างหากเอ้าบ่เป็นหยัง กับพี่น้องได้เบิ่งก็ดีใจแล้วล่ะเอาเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวบัตรฉลองไงฉลองไงอีหลีพี่น้องจักหามือหาขึ้นนี่
อืม
รับรองว่ามีแน่นอนล่ะสาวน้อยนี่อืม
แม่นบ่
แมน
เสียผานบ่
ต้องเอาแมนเอาวงไหนก็ได้แต่ว่าต้องมีสาวน้อยเอาแอดพี่หน่อยละพี่ละน้องเลยไปสิไปอาบน้ำเย็น
ต้องเอา เอา เอาจังสันนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ